สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะคะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์9ถ้วยนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะ อิ่มหมีพีมันกันเลยทีเดียวนะคะ กินเก่งทานเก่งนะคะ อาหารขนมนมเนยนะคะ รายล้อมไปด้วยของกินนะคะ แต่9ถ้วยไพ่ใบนี้ระมัดระวังในเรื่องของโรคพุงนะคะนะโรคอ้วนด้วยนะโรคไขมันด้วยนะคะนะเรียกว่าหาเวลาออกกำลังกายด้วยนะคะชาววันอาทิตย์คิงเหรียญโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ ธุรกิจกิจการนะคะ มีความมั่นคงนะคะคิงเหรียญนะคะ จะเกี่ยวข้องกับพ่อค้าวานิชหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินด้วยก็เช่นกันนะคะนะคิงเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีโชคเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามา มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะไพ่เดทนะคะนะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเรียกว่าจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆ อีกสิ่งหนึ่งโอกาสสิ่งดีๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกำลังเริ่มต้นขึ้นนะคะ จะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะหรือหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะ ในช่วงนี้อาจจะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบนะคะ หรืออาจจะมีงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆไอเดียใหม่ๆความคิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการงานราบรื่นดีนะคะ ส่วนการเงินไม่ติดขัดนะคะ หาเก่งนะคะ หาคล่องนะคะ ใช้เก่งค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ คุณไปให้ความสำคัญกับในเรื่องของการหาเงินนะคะ อนาคตให้กับครอบครัวมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่วงคอช่วงศีรษะนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะ 10 ไม้เท้านะคะ การงานนี้เรียกว่าช่วงนี้นะคะ งานเยอะงานยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีนะคะนะ รวมถึงงานเยอะก็บ่งบอกในเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่จะตามมาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมนะคะ ที่จะตั้งรับนะคะนะกับปัญหากับสิ่งต่างๆที่เข้ามาด้วยนะคะนะอย่าพลั้งเผลออย่าเผลอเรอนะคะนะเรียกว่าต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 9 มีเลข 5 มีเลข 3 และเลข 0 นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่ The Fool นะคะ ชิลๆลันลานะคะ อารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮา มีดวงของการเดินทางนะคะ ชีพจรลงเท้า บางคนเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลเดินทางไปท่องเที่ยวป่าเขานะคะ หรือ The Fool เนี่ยบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานฟรีแลนซ์ งานไกด์ งานเดินทางนะคะ งานเสื้อผ้านะคะนะ หรือนะคะนะไพ่ The Fool นี้มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงได้นะคะ The Fool เป็นคนที่อารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะคะนะ เรียกว่ามักจะสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ The Sun เป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากนะคะนะเรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะคะไพ่ The Sun นะคะกับ The Fool ยังบ่งบอกในเรื่องของความคิดใหม่ๆ งานใหม่ๆ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบด้วยนะคะนะบางครั้งดวงชาววันจันทร์มีความโดดเด่นก็จริงนะคะ แต่ก็อาจจะมีคนที่เข้าหมั่นไส้อิจฉาริษยาหรือไม่พึงพอใจอยู่นั่นเองนะคะ ระวังในเรื่องของการถูกให้ร้ายนะคะ การนินทาสิ่งต่างๆ แต่ระวังก็คงจะไม่ได้นะคะนะคำพูดเขาไม่ได้อยู่ที่ตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะ ชาววันจันทร์เนี่ยหมอฟ้ามองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะน่าชื่นอกตรมนะคะ ความทุกข์เยอะแยะมากมายแต่เลือกที่จะเก็บเอาไว้เองนะคะ ไม่พูดไม่บอกใครนะคะ มักจะ เรียกว่า สร้างแต่รอยยิ้มให้กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ ส่วนการงานเนี่ยนะคะ บางครั้งอาจจะมีบ้างความเหนื่อยๆเครียดๆนะคะนะ มีความกังวลอยู่บ้างนะคะนะ แต่ก็เรียกว่าทุกๆอย่างจะผ่านพ้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานนะคะนะ ถ้าไม่เลือกงานไม่ตกงานนะคะนะ มีโอกาสที่จะได้งานแต่อาจจะไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าหาเก่งใช้เก่งหมดหมดหาได้นะคะ มีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ แต่ระวังนะคะจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะคะ บวก1ลบ1ให้ดีนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากเด็กจากกุมารนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะนะดูเหมือนต้องระวังในเรื่องของปัญหาเก่าๆนะคะนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่ารักซ้อนรักสามเศร้านะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีความลับที่เป็นความรักที่เป็นความลับนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่า3ดาบนี้ค่อนข้างจะระแวงระวังนิดนึงนะคะ ชาววันจันทร์นะ หรือคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะโสดไม่ค่อยสนิทนะ อาจจะมีคนคบคบคุยคุยนะคะ แต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ หรือไม่สามารถที่จะเปิดเผยสถานะได้นั่นเองนะคะ ชาววันจันทร์ไพ่ The Fool เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเจ้าชู้นะคะ บางคนคบซ้อนคบหลายคนคบไว้เผื่อเลือกนะคะ สุขภาพชาววันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของหลังนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุลื่นหกล้มฟกช้ำดำเขียวด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะไพ่ The Lover นะคะ The Lover เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ความรักนะคะนะการเอาใจใส่การดูแลซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีคู่หูมีบัดดี้มีที่ปรึกษาที่ดีเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะ แต่ The Lover 3 ดาบระวังในเรื่องของปัญหาความรักนะคะ ในวันนี้มันอาจจะดูยุ่งยุ่งวุ่นวายสับรางให้ดีก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข9มีเลข3และเลข6นะคะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารไพ่ Hermit ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมาสมถะนะคะ เรียบง่ายนะคะ อยู่ง่ายนะคะ รักสันโดษรักสงบนะคะ ไม่ชอบที่จะยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ วันนี้อาจจะอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะนะ หรือบางคนอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้นะคะ การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ ให้กับตัวเองนะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเช่าการบูชาวัตถุมงคลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสี่ดาบนะคะ เป็นไพ่ของการสงบนิ่งการรอคอยนะคะ รอคอยบางสิ่งบางอย่างรอคอยเวลานะคะนะ หรือบางครั้งเรียกว่ารอคอยการฟื้นคืนชีพนั่นเองนะคะนะไพ่สี่ดาบนะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องของข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยนะคะ การเป็นการตายของใครบางคนเกิดขึ้นนะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับงานบุญนะคะนะ งานบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตายนะคะสามเหรียญนะคะนะก็เรียกว่าการงานนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะนะก็จะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี แต่งานบางอย่างเราอาจจะต้องเรียกว่าขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะขอคำแนะนำนะคะ กับคนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่เราทำหรือในสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้นั่นเองนะคะ หรือการค้าขายนะคะไพ่สามเหรียญเนี่ยเรียกว่ายังมีลูกค้าแวะเวียนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะนะหรือบางคนนะคะอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของงานก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะ บางคนรอคอยในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญานะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการพูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินเนี่ยเรียกว่าประคับประคองไปก่อนช่วงนี้นะคะนะสามเหรียญเป็นไพ่ของคำว่าได้มาจ่ายไปในเรื่องของการเงินนะคะ และการเงินมันก็ไม่ได้โดดเด่นนะคะนะแต่ก็ไม่ได้แย่เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินยังเป็นไปในทิศทางที่ดีในวันนี้ มีรายได้ที่ดีมีการเงินที่ดีเข้ามานะคะนะแต่อาจจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายออกไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้เงียบๆเหงาๆนะคะนะหรือเรียกว่าต่างคนต่างก็อาจจะมีภาระหน้าที่ของกันและกันนั่นเองนะคะทำให้ความรักมันดูเงียบเหงาไปบ้างนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ แต่ถามว่ามีคนคุยคุยไหมอาจจะมีคนคุยคุยนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีสถานะนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันอังคารวันนี้นะ เรียกว่าสุขภาพอาจจะมีเรื่องของการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะไพ่แฮงแมนนะคะไพ่ใบนี้นะคะเรียกว่าทุกข์ไม่เต็มที่นะคะสุขไม่เต็มร้อยนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวทุกๆเรื่องราวเครียดๆเข้ามานะคะนะอยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจนั่นเองนะคะหรือเป็นอยู่ในช่วงของการรอเวลานะคะนะรอคอยการแก้ปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะนะไพ่แฮงแมนก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวทุกๆเครียดๆเข้ามาให้ต้องคิดนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะหรือตัวเลขจากคนป่วยค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข9มีเลข4มีเลข3และเลข3นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธ8ถ้วยช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนดึกนอนดื่นนะคะ เรียกว่าตื่นแต่เช้ามืดกว่าจะนอนก็ดึกดื่นเลยทีเดียวหรือบางคนมีดวงของการเดินทางนะคะเดินทางช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆเดินทางออกพื้นที่เดินทางลงพื้นที่นะคะ8ถ้วยเป็นไพ่ของการพัดพรากจากคนรักพัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดพัดพรากจากสิ่งที่ตัวเองรักนั่นเองนะคะไพ่8ถ้วยเป็นไพ่ของคำว่าน้อยใจนะคะนะน้อยใจนะคะนะหรือจะอยู่กับคำว่าวิตกกังวลนะคะ3ไม้เท้านะคะมีดวงของการเดินทางนะคะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะหรือ3ไม้เท้านะคะอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะนะเรียกว่าจะมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะสิ่งที่รอคอยสิ่งที่คาดหวังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะราชินีไม้เท้านะคะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะพูดคุยเจรจาเก่งนะคะราชินีไม้เท้าเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดงานเซลล์นะคะงานประชาสัมพันธ์ได้นะคะค้าขายได้นะคะหรือเป็นเลขาก็ได้นะราชินีไม้เท้าอยู่ไม่ค่อยติดเก้าอี้นะคะนะ เรียกว่าติดต่องานประสานงานนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ราชินีเท้าเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งมีความรู้มีความสามารถนะคะเฉลียวฉลาดสติปัญญาดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีน้ำใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการงานวันนี้นะคะก็เรียกว่ายังมีความมั่นคงดีนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปก่อนนะคะส่วนการเงินนะคะการเงินเนี่ยเรียกว่า ในเรื่องของช่องทางการหาเงินอาจจะมีช่องทางในเรื่องของการหาเงินที่ดีเข้ามานะคะการเงินยังหมุนเงินได้ยังจัดการบริหารได้นะคะแต่อาจจะมีความวิตกนะคะนะว่าเอ๊ะจะพอใช้ไหมพอจ่ายไหมจะเคลียร์หนี้ไหวหรือเปล่านะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะบางคู่บางคนอยู่บ้านเดียวกันนอนหันหลังให้กันนะคะบางคู่อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยการงานนะคะทำให้ความรักมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะส่วนคนโสดเนี่ยนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานการเรียนนะคะอนาคตมากกว่าในเรื่องของความรักนะคะสุขภาพชาววันพุธนะคะวันนี้อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะไพ่9ถ้วยนะคะ9ถ้วยเนี่ยนั่งคอตกนะคะเครียดอึดอัดกดดันวิตกกังวลนะคะนะวิตกกังวลนะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะกำลังนึกถึงเรื่องราวในอดีตสิ่งเก่าๆเรื่องราวที่ผ่านมาความผิดพลาดข้อผิดพลาดสิ่งต่างๆนะคะอย่ามัวจมปักอยู่กับความทุกข์นะคะอยู่กับเรื่องราวในอดีตนะคะนะเรียกว่ามันไม่ได้ส่งผลดีให้กับชาววันพุธนะคะมันอาจจะทำให้สุขภาพจิตย่ำแย่สุขภาพร่างกายย่ำแย่ด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นเราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะนะสิ่งไหนที่ผิดพลาดเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะอยู่กับปัจจุบันนะคะนะอยู่กับสิ่งที่เหลืออยู่นะคะแล้วก็ทำให้ออกมาดีกว่าเดิมนะคะ เดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะจะมีโชคค่ะหรือตัวเลขจากความฝันนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข8มีเลข3มีเลข1และเลข9นะคะสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัส7ไม้เท้านะคะนะงานเยอะงานยุ่งวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะวันนี้การงานนะคะออเดอร์ปังๆออเดอร์รัวๆเข้ามานะคะหรือนะคะอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสสิ่งดีๆนะคะ7ไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของความกระตือรือร้นนะคะหรือการงานจะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาให้การสนับสนุนเข้ามาให้การผลักดันนะคะ The Moon นะคะมีความวิตกกังวลกลัวๆกล้าๆนะคะจะเอายังไงดีนะคะกับสิ่งที่ได้รับมอบหมายมากับงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะบางครั้งก็สับสนกับชีวิตสับสนกับความรู้สึกของตัวเองนะคะนะไพ่ The Moon เนี่ยมันจะโดดเด่นในเรื่องของงานเขียนแบบงานวาดรูปนะคะงานที่ต้องใช้ในเรื่องของคำว่าการจินตนาการไอเดียนะคะ8ดาบนะคะ8ดาบ The Moon เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายใส่ร้ายนะคะนะปิดหูปิดตาบ้างนะคะไม่ต้องไปรับรู้รับฟังในทุกๆเรื่องราวนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะนะบางสิ่งบางอย่างนะคะฟังเข้ามาแล้วก็ปล่อยผ่านออกไปบ้างนะคะนะไม่อย่างนั้นตัวเราอาจจะเรียกว่าจิตตกนะคะเครียดนะคะนะเกิดการล้มป่วยเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะการงานวันนี้นะคะนะมันจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังนะคะหรือในเรื่องของงานนะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีข้อขัดแย้งกันมีข้อโต้เถียงกันนะคะนะหรือคำว่าไม่ลงเอยกันนะคะอาจจะเกิดขึ้นก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะคะนะทุกๆอย่างนะคะมันมีทางออกนะคะแต่เราต้องใช้ในเรื่องของคำว่าสติปัญญาในการคิดในการจัดการในการแก้ไขปัญหาอย่าใช้พละกำลังหรือว่าอารมณ์นะคะนะอย่าเอาอารมณ์ของตัวเองมาเป็นเครื่องตัดสินอะไรหลายๆอย่างนะคะรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างให้มากขึ้นนะคะหรืออะไรที่เราไม่รู้ถามผู้รู้นะคะนะเราต้องเรียนรู้นะคะบางคนนี่อาจจะเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆเครียดๆอยากเปลี่ยนอยากออกอยากย้ายเรียกว่าบ่นไปทำไปนะคะอาจจะยังไม่มีในเรื่องของคำว่าช่องทางนะคะในการหางานที่ดีหรือว่าเปลี่ยนงานแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ดีมากไปกว่าเดิมนั่นเองนะคะหรือใครที่จะลงทุนทำอะไรนะคะก็ต้องเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะในสิ่งที่ตัวเองจะทำนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยชาววันพฤหัสวันนี้นะการเงินค่อนข้างจะเครียดตึงๆมือนะคะบางคนชักหน้าไม่ถึงหลังบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะคะไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนั่นเองนะคะยังไงก็ เรียกว่ารัดเข็มขัดในเรื่องของการเงินให้กับตัวเองนะหรือมองหาช่องทางในการหาเงินที่มันมากกว่าเดิมนะคะเราลดภาระหนี้สินไม่ได้นะคะแต่เราต้องมองหาในเรื่องของคำว่ารายได้เพิ่มนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้อาจจะมีงอนกันน้อยใจกันหึงหวงระแวงหรือว่าไม่ไว้ใจกันนั่นเองนะคะเรียกว่ารักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะเรียกว่าพูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูในวันนี้นะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะหรือคุณเองนะคะอาจจะไปแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของแล้วนั่นเองนะคะสุขภาพชาววันพฤหัสนะคะวันนี้นะคะเรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสายตานะคะแสบตาปวดตาความดันไมเกรนวิงเวียนศีรษะนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของอาการเจ็บตามเนื้อตามตัวด้วยนะคะใครที่ขับรถเองนะคะนะระวังในเรื่องของโรควูบนะคะนะหลับในอะไรพวกนี้ด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะไพ่ The Star นะคะ The Star ใบนี้นะคะเรียกว่ารักสันโดษรักสงบอยากจะอยู่เงียบๆอยากจะอยู่คนเดียวช่วงนี้ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครเลยนะคะรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะอยากจะปล่อยวางในทุกๆเรื่องราวนะคะบางคนอาจจะมีกันในเรื่องของคำว่าวางแผนในเรื่องของการไปพักผ่อนนะคะการไปผ่อนคลายการไปชาร์จแบตให้กับตัวเองด้วยนะคะชาววันพฤหัสนะคะ วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรกันด้วยนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข7มีเลข8มีเลข8และเลข7นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์ไพ่หนึ่งถ้วยอุดมสมบูรณ์นะคะความสุขความชุ่มชื้นความชุ่มฉ่ำนะคะการได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือวันนี้นะคะเรียกว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆสิ่งดีๆมาให้นะคะชาววันศุกร์ไพ่ถ้วยนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะก้าวไม้เท้านะคะการงานนี่รายล้อมเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะก้าวไม้เท้านี่ถ้าใครมีธุรกิจเป็นของตัวเองออเดอร์เยอะนะออเดอร์ปังนะคะหรือก้าวไม้เท้าวันนี้ชาววันศุกร์อาจจะอยู่กับคำว่าลังเลโลเลจะเอายังไงดีจะไปต่อจะพอดีจะเริ่มจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่าเหนื่อยนะคะนะบางครั้งมืดแปดด้านเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของงานนะคะอัศวินเหรียญนะคะนักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจกิจการสิ่งต่างๆนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจะหยิบจะจับจะคิดหรือว่าจะทำอะไรก่อนดีอันนี้มองหาที่ปรึกษานะคะนะหรือว่าต้องดูว่าตัวเรามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านไหนนะคะนำมาฝึกฝนพัฒนาเรียนรู้นะคะแล้วสามารถที่จะสร้างเป็นรายได้ได้นะคะส่วนใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้ววันนี้ถ้าทำงานแบบเรื่อยเฉอยเอื่อยเฉอยนะคะนะเรียกว่าการงานจะเป็นดินพอกหางหมูนะมันจะรายล้อมรอบตัวนะคะงานค่อน ข้างจะยุ่งๆนะคะนะแต่ถามว่าจะมีเพื่อนมีมิตรเข้ามาช่วยไหมก็เรียกว่าจะมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือนะคะส่วนการเงินจะมีโชคเข้ามาตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะการเงินชาววันศุกร์ส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยนั่นเองนะคะความรักนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะนะส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าบางครั้งคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครนะเรียกว่าอาจจะมีคนคุยคุยคบคบแต่สถานะอาจจะไม่ชัดเจนนะคะสุขภาพนะคะชาววันศุกร์ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะไพ่เดทเลยทีเดียวนะคะภายในใจลึกๆมีความเครียดมีความอึดอัดมีความกังวลอยู่นะคะนะไพ่เดทเนี่ยกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะกลัวการโยกย้ายนะคะนะเรียกว่าไพ่เดทเป็นไพ่ของคำว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์นะท่านทางด้านดีนะคะมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะนะแต่ไพ่เดทใบนี้ก็อ่านได้ถึงจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งได้ด้วยเช่นกันนะคะนะเรียกว่ามันเป็นในเรื่องของคำว่าวิตกกังวลนะคะแต่วันนี้จะทำอะไรก็รอบคอบก็แล้วกันนะหรือเช้าวันศุกร์เช้ามานะคะหมอฟ้าแนะนำว่าใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะนะหรือใครบางคนนะคะนะที่เรารู้สึกเคยผิดกับเขานะคะทำอะไรผิดกับเขามีข้อผิดพลาดกับเขานะคะก็อุทิศบุญกุศลนะคะให้กับเขานะคะตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข9มีเลข6และเลข3นะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะชาววันเสาร์ไพ่ Temperance นะคะ Temperance หมายถึงการพูดคุยการเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะนะ Temperance เนี่ยมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจาไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเรียกว่าวันนี้ชาววันเสาร์ชีพจรลงเท้านะหรือ Temperance ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานสื่องานเจรจางานค้าขายงานที่เกี่ยวข้องกับงานโซเชียลได้นะคะนะหรือว่าแวดวงบันเทิงได้ด้วยเช่นกันนะคะไพ่ The Emperor นะคะเก่งแกร่งเข้มแข็งนะคะนะไพ่ The Emperor เนี่ยเรียกว่ารักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะนะหรือ The Emperor บางคนนะคะมีดวงของการเดินทางไกลถึงต่างประเทศด้วยนะคะอาจจะมีในเรื่องของการติดต่องานกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศหรือมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาตัวบทกฎหมายเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ5ถ้วยมีความวิตกกังวลเหมือนกันนะคะในช่วงนี้5ถ้วยบางคนอาจจะกำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีตคิดถึงเรื่องราวสิ่งเก่าๆคิดถึงใครบางคนที่จากไปนานแล้วนะคะเรียกว่าบางครั้งก็อยู่กับคำว่าวิตกกังวลนะคะนะน้อยน้อยน้อยใจนะคะบางคนอาจจะน้อยใจชีวิตน้อยใจโชคชะตานะคะสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะหรือ5ถ้วยวันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะข่าวงานขาวดำเข้ามาด้วยนะคะ การงานมีความมั่นคงดีนะคะ การเงินนะคะก็เรียกว่าหาเก่งนะคะ ได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ เป็นในเรื่องของคำว่าเงินหมุนมากกว่านะคะ ส่วนใครที่ตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะ ความรักอาจจะมีบ้างน้อยใจกันงอนกันนะคะ หรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคนโสดเนี่ยโสดแบบมีคนคุย โสดแบบมีคนคบ โสดแบบมีคนอุปถัมภ์นะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่าอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่ตึงๆช่วงต้นคอนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ ชาววันเสาร์7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้านี่งานเยอะงานยุ่งนะคะ การงานรายล้อมเข้ามานะคะ ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางบางครั้งอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันทำอยู่คนเดียวฉันเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ หรือช่วงนี้ทำอะไรมันมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะนะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าต้องสู้ต้องลุยต้องใช้ความอดทนนะคะ ตัวเลขจากคนตายนะคะจะให้โชคค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข4มีเลข4มีเลข5และเลข7นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ